บอลทำอะไรลูก เจ๊ หนึ่งสองสาม action action อะไรอย่างนั้น หนึ่งสองสาม action จึ๊บ ทำอะไรวะ บอลทำอะไรวะ หนึ่งสองสาม action หนึ่งโอ้โหไม่เห็นยิ้มเลย นี่เห็นน้องบอลยิ้มเลย บอลยิ้มปะ ยิ้มไหมลูก ง่วงนอนไง ว้ายง่วงนอนไง บอลง่วงนอนเหรอ อยากนอน บอลอยากนอนนะ ง่วงนอนไง โอ้โหง่วงนอนไง ไม่เล่นกับแม่เหรอ แม่อุตส่าห์อยู่ช่วยไม่เล่นกับแม่ไง นี่ดูดิดูเด็กนี่ เด็กมองตามกล้องไหมวะเด็กมองตามกล้องไหม หนึ่งสองสาม action action ให้แม่ดูหน่อย แม่ถ่ายรูปก่อน หนึ่งสองสาม action เอ๊ะเอาไอ้เอาเล็บลิ้นใจทำไม หอมแก้มเลย ว้าย น้ำลายไหล จุกแม่น้ำลายไหลแล้ว อ้าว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  อยากเข้าทำไม โอ้ย โอ้จะความโชว์ เอาเลยความเลยลูกหนึ่งสองความเลยลูก หนึ่งสอง อ้าวเหนื่อยเหรอพักก่อน โอ้ย ใครตดวะ เด็กที่ไหนตดวะ เด็กที่ไหนตดลูก ใช่น้องบอลเปล่า ว้าว ง่วงนอนจัง ง่วงนอนจังเลย อ่ะความให้แม่ดู แล้ว ความให้แม่ดูหน่อย มาหาแม่แล้วมาหาแม่แล้ว นี่โอ้ยตอนที่แล้วมาหนึ่งสอง โอ้โหเก่งยังไงอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง หนึ่งสองโอ้ย ไปได้แต่ขา หนึ่งสองไอ้ยอีกนิดนึงโอ้โห เก่งมากเลยลูกอีกนิดนึงลูก โอ้โหเก่งจังเลยลูก ไหนเอาแขนออกเร็ว เอาแขนออกมาครับ เออ อย่างนั้นแหละลูก เก่งยังไง เออคานมาหาแม่แล้ว บอล บอลคานมาหาแม่แล้ว เอาแขนข้างนู้นออกด้วย เอาแขนข้างนี้ออกด้วยค่ะ แขนข้างนี้ออกด้วย หนูเอาออกมา เอาแขนข้างนี้ออกมาก่อน มันค่ะเอาแขนข้างนี้ออกมา นี่ไง เบบี้น้อย เบบี้น้อยอยู่ไหน ตั้ม จะคานแล้ว น้องมันจะคานแล้วครับ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวทำไมหน้าจมอย่างนั้น เอาหัวขึ้นไอ้เด็กน้อย เอาหัวขึ้นแล้ว เอาหัวขึ้น บื้อเอาหัวขึ้น บื้อ โอ้โห ใจแรงเยอะ ตดด้วย โอ้โห เก่งยังไง เฮ้ย เก่งยัง เก่งยังไง เก่งยังไง